สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง เจ็ดแปดเก้า Channel นะครับ พบกันเป็นประจำทุกๆวันกับสูตรเด็ดเลขดังนะครับ วันนี้เป็นแนวทางของหุ้นนิเคอิเช้าบวกบ่ายประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน เข้ากลุ่มไลน์นะครับ รับเลขตัวเดียวเน้นๆ และแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube อ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ พิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับ แคปหน้าจอไป ขอเป็นเพื่อนเข้ากลุ่มไลน์กันได้นะครับ ไปดูผลของของวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับ เช้า ศูนย์เจ็ดหก ห้าห้า บ่าย สองสามเก้าหนึ่งแปด นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง แอดให้นะครับ หนึ่งกับหกนะครับ อ่ะ ก็มาทั้งหนึ่งและหกกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับเมื่อวานนะฮะ หลังจากที่ หยุดกันไปหลายวันอยู่นะครับ หนึ่ง มาบ่าย หก มาเช้านะครับ หนึ่งแปด กับ เจ็ดหก หรือเปล่านะครับ ใช่จริงด้วย ศูนย์เจ็ดหก ไม่มีนะครับ ไม่ได้เจาะ อ่า สามตัวไม่มีแต่สองตัวเจาะแตกนะครับ ตอนเช้า เจ็ดหก นะครับ นี่ นี่นะครับ เจ็ดหก ตรงนี้นะครับ รอบเช้า รอบบ่าย หนึ่งแปด ถูกนะครับ ก็ยินดีด้วยกับคนที่ตามเมื่อวานนี้ครับ ก็จะได้ทั้งเช้าและบ่ายกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูเลขเด่นประจำวันนี้ครับ จะได้แก่เลข หก และ ห้า นะครับ เจาะสองตัว หกแปด หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด ห้าแปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าเจ็ด เน้นนะครับ หกสี่ ห้าหนึ่ง ครับ เจาะสามตัว แปดหกสี่ สามห้าหนึ่ง สองหกหนึ่ง นะครับ ตัวสุดท้ายนะฮะ ศูนย์ห้าสี่ ฮะ เข้ากลุ่มไลน์รับเลขตัวเดียวเน้นๆและแนวทางที่ไม่ได้ลงใน YouTube นะครับ ไอ ดี ไลน์ เป็นภาษาอังกฤษ พิมพ์อะไรทั้งหมดนะครับ สรุปนิเคอิเช้าบวกบ่ายประจำวันที่ ยี่สิบสาม เดือน สิบสอง นะครับ เด่น หก กับ ห้า นะครับ เจาะ สอง ตัว สอง เม็ดครับ หก สี่ ห้า หนึ่ง เม็ดเดียว สาม ตัวนะครับ สาม ห้า หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ตามนี้นะครับ ใครที่อยากจะต้องการเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีทุกๆท่าน สวัสดีครับ